อย่าเสียงดังในป่า กลุ่มเพื่อนวัยรุ่น3คน นัดกันไปเดินป่า กางเต็นท์พักผ่อนช่วงวันหยุดยาว ช่วงนั้นเป็นหน้าฝน มีฝนโปรยปรายตลอดทาง คนเดินป่าก็น้อย เจ้าหน้าที่อุทยานแนะนำเส้นทาง และข้อปฏิบัติอย่างชัดเจน โดยเฉพาะ อย่าส่งเสียงดัง อย่าออกนอกเส้นทาง และต้องเคารพทุกสิ่งในป่า แต่เพื่อนกลุ่มนี้ ยังอยู่ในวัยคึกคะนอง พอเดินเข้าป่าได้สักพัก ก็เริ่มส่งเสียง ร้องเล่นหัวเราะ ล้อสัตว์ป่าเวลาเจอ พอมีคนเตือนอีกคนก็บอก ไม่มีใครได้ยินหรอกน่า ไม่มีใครรู้ เมื่อถึงจุดตั้งแคมป์ พวกเขากางเต็นท์ริมน้ำ พูดคุยเฮฮา ตั้งวงดื่มเหล้าร้องเพลงเสียงดัง จนความเงียบสงบของป่า ถูกทำลาย กลางดึก แบงค์หนึ่งในกลุ่ม รู้สึกปวดปัสสาวะ จึงเดินออกจากเต็นท์เข้าไปในป่า เขาเห็นกวางตัวหนึ่ง จ้องมองมาทางเขา เขารีบยกมือถือ ตั้งใจจะถ่ายไว้ แต่กวางกลับเดินหายเข้าไปในเงามืด เขาวิ่งตามไป ยิ่งวิ่งยิ่งมืดยิ่งเงียบ จนเขาเริ่มหลงทาง รอบตัวมีแต่เสียงหัวเราะเบาๆ ฮึฮึฮึพวกมึงไม่เคารพพวกกูเลย เขาวิ่งหนีกลับมาที่แคมป์ หน้าตาตื่น เพื่อนถามก็ได้แต่ตอบว่า เหมือนโดนหลอก แต่เพื่อนกลับหัวเราะ แล้วบอกว่ามึงหลอนไปเอง คืนนั้น ป้องอีกคนในกลุ่ม ลืมตาตื่นกลางดึก เพราะรู้สึกว่า มีใครเดินอยู่รอบเต็นท์ เขาเปิดเต็นท์ออกไปดู และเห็นแบงค์กำลังเดินลงไปในลำธาร เขารีบเรียก แต่แบงค์ไม่ตอบ เขาเดินตามไปจนเกือบถึงตัว แบงค์หันหน้ากลับมา แต่สิ่งที่เขาเห็น ไม่ใช่ใบหน้าเพื่อน แต่เป็นใบหน้าขาวซีด ตาแดงเลือด มีรอยยิ้มเหี้ยมเกรียม และเลือดไหลทั่วหน้า มันพูดแผ่วเบา อย่ามารบกวนพื้นที่ของกู ป้องกรีดร้อง วิ่งกลับเต็นท์น้ำตาไหลไม่หยุด เพื่อนอีก2คน รีบตื่นมาถามเกิดอะไรขึ้น แต่ยังไม่ทันได้พูด เสียงหวีดแหลมดังมาจากในป่า เต็นท์เริ่มสั่นลมพัดแรง กิ่งไม้ตกลงมา ดังโครมโครม เสียงหัวเราะดังซ้อน ใกล้ใกล้ขึ้นทุกที ทั้ง3คนนั่งตัวแข็ง ใจสั่นได้แต่นั่งสวดมนต์ จนกระทั่งฟ้าสาง รุ่งเช้าพวกเขารีบเก็บของ และก่อนออกจากป่า พวกเขายกมือขึ้นขอขมา ขอโทษครับผมจะไม่ทำอีกแล้ว และหลังจากนั้น ไม่มีใครในกลุ่มนี้ กลับเข้าไปเดินป่าอีกเลย ถ้าชอบเรื่องนี้ ฝากกดไลค์กดติดตาม แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า